สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ บุญรวีก็ได้เวลาที่ เอาอะไรต่อมีอะไรมาสนทนาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ฟังกัน ก็ตื่นกันแต่เช้าๆก็รอกันแต่เช้าหลายท่าน สะดวกเวลาไหนก็ดูกันได้ทั้งวันแล้วครับ มันเวียนไปทั้งวัน วันนี้วันเสาร์ครับท่านผู้ชม ตรงกับวันที่สิบกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีขาน เอารายงานกันแล้วบอกกันแล้ว สิ่งที่จะคุยให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ท่านอาจจะแปลกใจท่านอาจจะตกใจกับการพาดหัวของบุญรวี เอ๊ะมันมีอะไร ทำไมถึงไม่มีเลือกตั้งทำไมถึงไม่ยุบสภาทำไมถึงจะยุบสภาคนก็กะเกณฑ์กันว่า หมด หลังจาก งานเอเปกเสร็จแล้วจะรายการยุบประภายุบสภาแต่ประยุทธ์จะอยู่ถึงไหมวันพุธ จะเสร็จไหม วันนี้วันเสาร์ครับ สิบเอ็ดวันอาทิตย์สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่กันยาคือวันพุธเขาขอเอกสารเพิ่มเติมคือการประชุมของ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง ซึ่งมันจะบันทึกรายละเอียดแล้วศาลจะฟังใครอะไรยังไง ทีนี้กระแสทุกวันเนี่ยมันสับสนไปหมด ถึงขนาดบางคนเนี่ย บอกเฮ้ยบุญรวี มันไม่มีเลือกตั้งนะเว้ย ผมก็ตกอกตกใจไปหาข่าว ซึ่งเขาบอกว่าข่าวลือ ข่าวลือคือข่าวจริงข่าวจริงคือข่าวลือแต่ก่อนนี่ลือกันจังแต่ก็เป็นจริง แต่บางทีก็ลือกันแล้วก็ไม่เป็นจริง ทีนี้ไอ้การลือกันมันต้องมีต้นตอครับผมก็ต้องเซาะแซะเข้าไป ในฐานะที่เป็นสื่อ เซาะแซะเข้าไปฐานะที่เป็นสื่อเข้าไปรู้เข้าไปรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะย้อนภาพให้เห็นว่า รัฐธรรมนูญมันถูกปู้ยี่ปู้ยำปู้ยี่ปู้ยำวันก่อนสสธีรชัยส่งการอภิปรายในสภามาให้ผมได้ได้ดู ผมไม่ค่อยได้ดูหรอกครับผมก็บอกธีรชัยยังไงก็ไม่ผ่านหรอก ฉบับประชาชนมันก็ไม่ผ่านจริงๆ จะไปตามตัดอำนาจสวงสวเขาเนี่ย คือพวกนี้เราก็อ่านกันแต่ออกอ่านแต่แรกแล้ว อยู่ๆแก้กฎหมายลูกกฎหมายพรรคการเมืองสวเข้าชื่อกันทั้งหมดนะไม่มีสสเลยร้องศาลรัฐธรรมนูญ เป็นไอ้เข้ขวางคลอง แล้วคนที่ร้องส่วนใหญ่ ก็มาจากสายของประยุทธ์ การที่คว่ำ กฎหมายลูก ร้อยคนพอดีครับ ก็สายลุงป้อม คือพวกนี้เขาเป็นคนที่แต่งตั้งองค์กรอิสระแต่งตั้งสวแต่งตั้งอะไรมาทั้งหมดแต่มันอยู่ที่สายใคร เขาถึงบอกไง เขาวิจารณ์กันแซดหมดศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนนะสายลุงป้อม สายลุงป้อมห้าคน สายลุงตู่สี่คน นะสายสายสายห้าคนเนี่ย ยกมือก็ชนะให้พรรคการปฏิบัติหน้าที่ เขาพูดกันอย่างนี้ข้อเท็จจริงผมไม่ยืนยันผมไม่รู้ นะผมไม่รู้ ก็เหมือนกับโทนี่เขาบอกไว้ เขาตั้งองค์กรอิสระเต็มไปหมด คือคนชื่อประวิตร ฉะนั้นไอ้กระแสที่ผมบอกให้ฟังออกมาพาดหัววันนี้ มันเป็นกระแสแรง ทำไมจะไม่มีการเลือกตั้ง ในเมื่อ เราอยู่ในคันลองของระบอบประชาธิปไตยสลึงเดียว การเลือกตั้งไม่ใช่หมายความว่าจะเป็นประชาธิปไตยนะครับ แต่ไอ้สลึงเดียวเราก็ยังเอา หรือว่าทั้งหลายทั้งปวงนี่คือละครฉากใหญ่ ละครฉากใหญ่มันเริ่มแล้วใช่ไหม สามปอเท่าหลงอำนาจ สามปอเท่าหลงอำนาจเดินหน้าระบอบประยุทธ์อ้างประชาธิปไตยลวงโลก ฉะนั้นระบอบประยุทธ์จะอยู่จะไปตกลงกันได้ไหมวันพุธที่สิบสี่ เราไปฟังเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ แต่ไอ้กระแสที่ไม่มีการเลือกตั้งเนี่ย ผมเจาะลึกเข้าไปเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นะท่านฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หู ทำไมผมถึงขึ้นหัวอย่างนี้ รายการข่าวทะลุไมค์ไม่เคยพลาด ข่าวต่างๆ เจาะมาให้ท่านรู้ก่อน แม้กระทั่งในราชปักษา ที่กลับไปศรีลังกา แล้วมาวันไหน รู้มาว่าเขาจะมาประเทศไทย ข่าวทะลุไมค์บอก ไว้ก่อนเป็นสิบกว่าวันแล้ว คนก็หัวเราะ คนก็หัวเราะแต่ทุกอย่างทุกสิ่งมันก็เป็นจริงตามข่าวทะลุไมค์บอก ทีนี้ ไอ้กระแส ที่บอกกระแสแรงไม่มีเลือกตั้งเนี่ย มันมาจากสื่อฉบับยักษ์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สื่อยักษ์ใหญ่เคยเปลี่ยนแปลงทางการเมืองท่านจำเรื่องดาวสยามได้ไหม เอาเรื่องสถาบันมาจัดฉากนู่นนี่นั่นในอดีตนะครับ คนรุ่นหลังอ่านไม่รู้ นะคนรุ่นหลังอ่านไม่รู้แต่ก่อนเนี่ยสื่อพวกนี้ เป็นสื่อเสี่ยมครับ คล้ายๆสถานีวิทยุยานเกราะหรือว่า สื่ออย่างดาวสยามสื่อพิมพ์ฉบับนั้นเดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วไม่มีแล้ว แต่สื่ออีกสื่อหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็น ฉบับที่ปั่นข่าวนี้ออกมาคือเขาต้องมี ต้องมี ต้องมีสายข่าวครับ สายข่าวลึกๆซึ่งเขารู้พวกนี้พัวพันกับ ท่ออำนาจ เขาถึงบอกว่าเฮ้ยสงสัยจะมีเลือกตั้งหรือเปล่า ถ้ามีเลือกตั้งจะปล่อยให้ พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์แล้วพาทักษิณกลับบ้านแบบสบายๆแบบเท่ๆหรือเปล่า อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวานเนี่ย ผมวิเคราะห์ไว้เมื่อวานเนี่ย ตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วมีคนเข้ามาชมอย่างท่านเห็นเมื่อวานเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน แล้วเมื่อวานผมก็บอกย้ำอีก ไม่มีเทวดาที่ไหนอะไรยังไงจะช่วยนอกจากเทวดาประชาชน ฉะนั้น เผด็จการมันกลัวตรงนี้ไงล่ะครับ มันกลัวเทวดาประชาชนไง ประชาชนคือเทวดาถ้าไปใส่คะแนนกันมากๆเขาก็แลนสไลด์เขายอมได้ไหม มันจะขาดใจตายเอาเผด็จการ คือทุกวันนี้มันบีบให้จนแล้วแจก กดให้โง่แล้วปกครอง ปล่อยให้ป่วยแล้วรักษา ใช้ภาษีที่รีดมาสร้างบุญคุณ ฉะนั้นกระแสแรง ไม่มีเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม ผมจะอ่านเรื่องนี้ให้ฟัง จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐข่าวเล็กๆแต่มันเป็นข่าวที่น่าคิดของฉบับวันศุกร์ ที่เก้ากันยายนคือเมื่อวานนี้ เขาว่าอย่างนี้ โดยทีมข่าวการเมืองนะครับ ถึงวันนี้สับสนหมดแล้วหลักกฎหมายจะฟังใคร อ้างอิงจากไหนต้องมาชำระประวัติศาสตร์กันใหม่ บิ๊กตู่จะรอดหรือไม่รอดจึงเป็นเดิมพันใหญ่ เกี่ยวพันไปหลายองค์กร ละสายตาไม่ได้ พอจะมองไปไกลๆ หนทางข้างหน้าก็ยังว้าเหวมืดมนเต็มไปด้วยดงระเบิด เดิมพันที่ใหญ่ไม่แพ้กัน คือจะมีเลือกตั้งตามวาระไหม นี่คือคำถาม เดิมพันใหญ่ที่ไม่แพ้กัน จะมีเลือกตั้งใหญ่ตามวาระไหม มีหลายสมมติฐาน ชวนให้คิด หลายสมมติฐานชวนให้คิดต่อเนื่องหลังศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ล้วนแล้วแต่ออกไปในทางร้ายทั้งนั้น หลายสมมติฐานชวนให้คิด คิดตามผมนะครับ หลายสมมติฐานชวนให้คิด ต่อเนื่องหลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินล้วนแล้วแต่ออกไปในทางร้ายทั้งนั้น ว่าไม่มีเลือกตั้ง หรือเลือกตั้งช้ากว่าเดิม จะเกิดสุญญากาศ ลากอำนาจเรื่อยไปจนกระทั่งรัฐประหาร ไม่มีใครกล้ารับประกันเลยว่าจะมีเลือกตั้ง อย่างน้อยก็กลางปีหน้าตามวาระอายุรัฐบาล ผู้มีอำนาจคนในรัฐบาลเองก็ไม่กล้ารับประกัน อนาคตตัวเองก็ยังไม่แน่นอนเลย นับภาษาอะไรกับประชาชนต้องรอความหวังกันต่อไป นี่คือทีมข่าว การเมืองของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ผมต้องอ้างอิงเรื่องนี้ไม่ใช่ผมเอามโนคนเดียว เอามโนคนเดียวคนจะคิดว่าไอ้บุญรวีมึงเอาแต่มโนมโนมโนข่าว นะทุกอย่างข่าวต้องมีที่มาที่ไปเขาก็มีที่มาของเขา เขาใกล้ชิดแหล่งข่าวมากกว่าผมแต่บางข่าวผมใกล้ชิดแหล่งข่าวมากกว่าเขา แต่เราเอาข่าวของเขาเนี่ยมาดู พอมาดูผมก็บอกเฮ้ยมันก็น่า น่าตกใจและน่าเป็นไปได้ไหม เพราะมันมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างซึ่งบ่งบอกเหตุว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยมือ เผด็จการจะไม่ยอมปล่อยมือ ฉะนั้นเรื่องวันนี้พรุ่งนี้ยังอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ยังอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับท่านผู้ชม คือเอกสารที่หลุดมาเนี่ยมันทำให้คำชี้แจงของนายมีชัยเนี่ย เกี่ยวกับวันวันที่เริ่มรับตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์นี่เปลี่ยนไป จากที่เคยปรากฏในเอกสารชุดก่อนครับ บอกว่าให้เริ่มนับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปลี่ยนมาเป็นวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ในคำชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญ เอกสารที่หลุด มันบอกว่า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้บังคับ ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะรัฐมนตรีก็รวมถึงนายกด้วยที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ จึงเป็นคณะรัฐมนตรีรัฐธรรมนูญ หกสิบ ในวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้บังคับคือ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ประยุทธ์จึงมีสิทธิ์เป็นนายกต่อไปจนถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังให้ดีนะครับ รวมแล้วเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่วันที่เริ่มเป็นนายกของจริงคือปี ห้าเจ็ด เอกสารที่รั่วไม่ทราบว่าเป็นของมีชัยใช่หรือไม่ แต่ที่แน่นอนที่สุด มันเป็นความเห็นที่ต่างจากคนส่วนใหญ่ อย่างเช่นคณะอาจารย์ ห้าหกสิบ คน สิบห้า มหาลัย และอาจารย์หลายคนเคยวิจารณ์ว่า ผู้ที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์เริ่มเป็นนายก เมื่อปี หกสิบ สองร้อยหกสิบ หรือ สองร้อยหกสิบสอง เนี่ย เปรียบเสมือนคนที่เห็นว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก แล้วก็มีการดักคอประชาชนคงไม่อยากเห็นเนติบริกรทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นเนติศรีธนญชัย แม้แต่คนทั่วไป ก็สงสัยครับท่านผู้ชม ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ มันบอกชัดเจนให้ครม.ที่บริหารราชการอยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ เป็นครม.เป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ คืออะไร คือครม.ชุดไหนก็ตาม มีครม.ประยุทธ์ชุดเดียวที่บริหารประเทศอยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญหกเมษายนหกสิบ จะอ้างว่าเพิ่งเป็นนายกเมื่อหกเมษายนหกสิบ ผมก็อยากสัมภาษณ์ประยุทธ์จังเลย ผมจะจ่อไมค์สัมภาษณ์ ถามว่า ไอ้ตอนปีห้าเจ็ดเนี่ยแมวที่ไหนเป็นนายก เขาอาจจะบอกว่าผมไม่ได้เป็นนายกศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าผม เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ จำได้ไหม อันนี้กลิ้งไว้ก่อนพอสอนไว้ไม่รู้ใครกลิ้งใครครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายก จำได้ไหมล่ะ จำได้ไหม มาเถียงข้างๆคูๆยังไงคุณก็หมดวาระไปแล้ว หมดวาระไปแล้วครับ หมดไปแล้วตั้งแต่วันที่ศาลสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ มันจะต้องมาตีความอะไรอีกก็มันเห็นก็ชัดเจนตามตัวลายลักษณ์อักษรเอาอย่างคุณเป็นนายกตั้งแต่ปีไหนปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ด ยี่สิบสี่สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณก็ครบแปดปี แล้วคุณจะต้องไปตีความอะไรอีกให้ศาลตีความอะไรอีก มันก็ชัดเจนเอาผมไม่ดูตัวลายลักษณ์อักษรแล้วอ้างมาตรานู้นอ้างมาตรานี้ มันเป็นการอ้างเพื่อ เป็นศรีธนญชัยผมจะบอกให้ฟัง แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้น คือบ้านเมืองที่มันวุ่นวายผมบอกแล้วไง ตราบใดที่เรายังไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีใครเขายอมรับหรอก และผมทำนายไว้เลยฝันเหลือเกินจะเป็นประธานประชุมเอเปก ฝันจะเป็นการประชุมเอเปก และผมจะบอกว่าการประชุมเอเปกมันจะมีต่างชาติมาสักกี่คนเขาจะให้เกียรติคุณแค่ไหนเมื่อเขาจะต้องมาสัมผัสมือกับผู้นำที่ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ยังไม่รู้จะอยู่ยังไม่รู้จะไปถูกศาลห้ามเดี๋ยวยี่สิบวันวันที่สิบสี่นี้อาจจะโดนศาลน็อกเลยก็ได้ นะแล้วก็คุณลุงก็ขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเป็นแล้วก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองและในขณะเดียวกันประเทศไทย ต่างชาติเขารู้ไหมล่ะเขาโง่เง่าเต่าตุ่นเขากินแกลบกินลำเหรอเขากินขนมปัง เขารู้ว่าเราเป็นประชาธิปไตยไหม เขารู้ว่าคุณลุงสามปอเนี่ยมาจากอะไรมาจากการแต่งตั้งพวกลุงกันเองแต่งตั้งสวแต่งตั้งองค์กรอิสระแต่งตั้งนู่นนี่มันอยู่ที่ใครแต่งตั้งพวกใครมากกว่ากัน จึงถึงตอนนี้ก็มีความขัดแย้งกันระหว่างสองปอพี่สองปอน้อง ปอพี่ปอน้อง จนเกิดการนินทากันทั่วบ้านทั่วเมือง ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันนำมาซึ่งความ ความอับอาย ต่อชาวต่างชาติต่อ ชาวโลกของประเทศไทย มันน่าอับอายครับ บ้านเมืองที่มันไปไม่รอดเพราะเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยค้าขายกับใครเขาเขาไม่ได้รับร่างยกย่องนับถืออะไร พี่น้องประชาชนที่ชมบุญรวีอยู่ทั่วโลกคนไทยทั่วโลก ปรารภกับผมมาทุกวัน หาซื้อข้าวไทยไม่ได้ในแคนาดาในอเมริกาไหนหลายแห่ง ทั้งๆที่เราก็มีโอกาส เขาเก็บทิ้งหมดเขาเก็บหมดนะครับเขาเอาข้าวเวียดนามโชว์เอาข้าวอินเดียโชว์มันจะอร่อยกว่าจัสมินไล่ข้าวหอมมะลิไทยได้ไง แต่เพราะเราเป็นรัฐบาล ที่ไม่ได้มาจากระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์ที่อำนาจโดยประชาชนเพื่อประชาชนของประชาชนมันก็เลยกระทบไปถึงเรื่องการค้าการขาย กระทบไปถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการส่งออก เมื่อวานเนี่ยถ้าใครฟังคุณสมคิด คุณสมคิด ซึ่งเข้ามาเป็นประธาน ของพรรคสร้างอนาคตไทย ถ่อมตัวครับบอกที่กลับมาไม่ได้เพื่อตำแหน่งนายกนายกอะไรเนี่ยเมื่อวาน ควงลูกชายมาแต่ต้องการจะหนุนสี่กุมารตั้งพรรค แล้วก็ออกมาเล่าเรื่องอะไรต่างๆที่สมัยตัวเองเนี่ยอยู่กับ อยู่กับเผด็จการ นะ บอกว่าตอนนี้ บ้านเมือง มันเหมือน เรามาเจอบุฟเฟ่ cabinet คำว่าบุฟเฟ่ cabinet คือการร่วมกันแดกเอ้ยเฮ้ยร่วมกันกิน เหมือนก็กินบุฟเฟ่แหละคณะรัฐมนตรีคุณกินบุฟเฟ่ก็ร่วมกันกินไง นะกินอะไรไปคิดกัน สมคิด จตุศรีพิทักษ์บอกว่า ผู้นำยุคนี้ต้องแข็ง อะไรแข็งครับ <laughs> ต้องแข็งข้าราชการไม่ช่วยทุบโต๊ะ ก็ยุบสภาเลย แล้วก็งงวันนี้ไม่รู้ใครเป็นนายกตัวจริงอ่ะก็ผมบอกแล้วสองนายกแบบกัมพูชาไง สมัยสมเด็จฮุนเซนกับเจ้ารณฤทธิ์ ตอนนี้เป็นเจ้าป้อมกับเจ้าตู่ อำนาจไอ้นี่ก็มียังเป็นมีอำนาจอยู่ไอ้นี่ก็รักษาการอำนาจไม่รู้ใครเป็นตัวจริงตัวปลอมอย่างที่สมคิดบอก ระบบการเลือกตั้งหมุนกระจายอำนาจก็ประมาณ แล้วก็ออกมาแซะลุงป้อมครับ บอกไม่มีใจบันดาลแรงแต่แรงบันดาลใจ ก็ออกมา ออกมาพูด เมื่อวานนี้ที่เรือมารามาการ์เด้น โรงแรมเขาก็ไปจัดไอ้พรรคอะไรสร้างอนาคตไทย กิจกรรมแล้วก็เอาสมคิดจตุศรีพิทักษ์เนี่ยจตุศรีพิทักษ์เนี่ยมาเป็นประธานพรรคมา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  มา มาเป็นผู้นำพรรคมันทำให้เขาบอกคำทำให้ขายได้นะจะขายได้หรือไง นะ สื่อเขาเรียกจอมยุทธกวงชื่อเล่นก็ชื่อในกวง แล้วก็บอกว่าเอ้ยนี่สุดยอดวิสัยทัศน์เป็นมือเศรษฐกิจชั้นเทพ ก็สมัยอยู่กับประยุทธ์เนี่ยตั้งแต่ยึดอำนาจมาก็อยู่กับประยุทธ์ อยู่มาโดยตลอด แล้วพอออกมา เมื่อวานนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าสสชุดเนี้ย มันเหมือนคอกม้า อยู่ที่ว่าคุณซื้อม้าแข่งมา ม้าแข่งตัวไหนฝีมือดีก็ราคาแพงหน่อย ถ้าม้าแกลบม้าไม่มีฝีมือคุณส่งไปก็แพ้ วิ่งก็ไม่ชนะ หลายคนก็เห็นใจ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 ผมว่าผมทำพรรค รวมใจไทยบอกว่า เราไม่มีม้าไปแข่งหรอก ลงสมัครสสเขตเลือกตั้ง ไม่มีเงินซื้อม้าสายพันธุ์ดีๆที่ตัวละสามสิบล้านห้าสิบล้าน ที่ลงแข่งไม่เคยแพ้เลยเนี่ย แล้วไอ้โนเนมันจะไปไปสู้เขาได้ไง จะเอาใครมาสมัคร เอารถพุ่มพวงเหรอเจ้าของรถพุ่มพวงขายปูเลงปูเลงไปตามหมู่บ้านหาได้เยอะแยะ แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ต้องมาคุยทับโอ้ยผมส่งสี่ร้อยเขตผม ผมปล่อยให้พี่น้องประชาชนอิสระ คนบอกเฮ้ยบุญรวีกล้าเหรอ สูตรหารร้อยนะสามแสนต่อหนึ่งคนนะ ผมบอกว่าผมไม่เคยหวั่น หลายคนอ่านผมผิดบอกบุญรวีมึงชอบสูตรห้าร้อย ผมบอกจากใจจริงผมไม่ได้สนใจเลย ไอ้สูตรห้าร้อยสูตรร้อยที่จะไปหารเนี่ย คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ใช่คุยโม้พยองว่าแฟนคลับเยอะ อะไรมันจะเกิดก็เกิด ถ้าประชาชนเขาอยากใช้ เขาอยากใช้บุญรวีอยากใช้เขาก็ไปลงคะแนนให้ ไม่ใช่สามแสนสี่แสนหลายล้านเขาก็ลงให้ได้ เพราะมันแยกจากการบัตรสองใบใช่ไหม เกรงใจชาวบ้านเอ้า คุณจะเอามาแข่งตัวดีคุณก็ลงไปสสเขตคะแนนพรรค มันเหลืออีกคะแนนหนึ่ง ในบ้านเขาก็แบ่งหลายคนก็พูดกับผมไปไหนก็บอกเฮ้ยแบ่งให้อยู่แล้ว คะแนนพรรคแบ่งให้รวมใจไทยอยู่แล้ว นี่ก็เล่าให้ฟัง ฉะนั้นใครที่เข้าใจผมเนี่ย รู้จักผมน้อยไป ผมไม่ได้สะดุ้งสะเทือนพร้อมแพ้ไง แพ้ก็แพ้ไงก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยจะต้องไปดิ้นรนหาเงินมาสร้าง บารมีหาเงินมาสร้างอะไรล่ะเพื่อจะเข้าไปกินกล้วยหรือไง ควายสิครับผมไม่ใช่ควายนะครับ เรามีศักดิ์ศรีเรามีฐานะ ผมทำมาหากินด้วยลำแข้งตัวเอง และต่อไปจะทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเองเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีงานทำก็ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วผมจะเป็นเซลล์ของชาติ ค้าขายเอาสินค้าโอท็อปสินค้าอะไรที่ขายในชุมชนเนี่ย แพ็กเกจสวยๆแล้วเดี๋ยวขายต่างประเทศเอาข้าวออกไป แต่ขอให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย แล้วเสร็จผมจะบุกไปขาย เพราะเราเป็นหนี้มากมายไม่มีปัญญาหาเงินรัฐบาล ไม่มีปัญญาหาเงินถ้าเราไม่มีพรรคการเมืองไม่มีคนที่อยู่ในวงการเมืองไปหาเงินหาทองเป็นผู้นำในการหาเงินเข้าประเทศ อนาคตมันจะอยู่ได้ไหมเหมือนกับท่านอยู่ในบ้านเนี่ย ครอบครัวท่านตกงานหมด แต่ถ้ามีใครเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันค้าขายได้มันก็มีเงินเข้าบ้านมีเงินใช้จ่าย เหมือนกัน แต่หัวหน้าครอบครัวเอาแต่กู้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 ซุปเปอร์กู้เวลานี้เป็นหนี้สิบล้านล้านเนี่ย แล้วมันจะทำไง เอาสะดือคิดไม่ต้องถึงขนาดสมองคิดหรอกครับ นี่คือเล่าให้ฟังการเมืองมันเป็นอย่างนี้ นะผมถึงบอกว่าวันนี้กระแสแรงที่เขาบอกไม่มีเลือกตั้งแต่ผมไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อดูซิจะกล้าทำไหม เท่ากับหักหลังประชาชนนะผมจะบอกให้ เท่ากับหักหลังประชาชน อ่ะทีนี้ดูข่าวอื่นที่ผมเห็นใจและสงสารมากที่สุด การเมืองก็ไม่อยากจะเล่าอะไรแล้วครับแต่ความทุกข์พี่น้องประชาชนหลายสิบจังหวัดที่ต้องผจญกับน้ำท่วม ญาติพี่น้องที่ระยองก็อยู่ไม่ได้บ้าน น้ำครึ่งบ้านฮะต้องมาเช่าโรงแรมอยู่วันละหลายพัน ก็ต้องเรียนกันตรงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่านี่คือความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับเราครอบครัวเราและคนอื่นและหลายจังหวัดที่เป็นพี่น้องของเราทั้งนั้น ฟาร์มไก่ที่ระยองนี่จมบาดาลไก่ตายเกือบ สองแสน ตัว นะ เกือบ สองแสน ตัวครับ พ่อแม่ลูกปีนต้นไม้หนีครับ ที่รังสิตวิกฤตหนัก ชักธงแดงอุทกภัยหลายจังหวัดน่าเป็นห่วงตอนนี้ น่าเป็นห่วง ที่ระยองขยายไปสี่อำเภอ เจออุปสรรคน้ำทะเลหนุนระบายลงไม่ได้ลงคลองลงทะเลน้ำทะเลมันหนุน เพราะโลกมันร้อนนะน้ำแข็งมันละลาย น้ำแข็งมันละลายครับ ฉะนั้นสี่อำเภอในระยองที่จมน้ำเนี่ยตอนนี้ผู้ว่าสั่งอพยพ ผมยังไม่เห็นสสสักคนเลยเดินเข้าไปดูชาวบ้าน ผมยังไม่เห็นรัฐมนตรีคนไหนเลย ที่ออกไปดูชาวบ้าน ผมเฝ้ามองดูอยู่ ท่วมแล้วสองสามหมื่นหลังฮะกายตายยกความที่ผมบอกเกาะช้าง <coughs> ขอไปนะครับ อืม อย่างเงี้ยตากฝนก็อย่างเงี้ยแต่มันไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่า คือเราไม่เจ็บคอ เราไม่เป็นไข้ ผมไม่เป็นหวัดไม่มีน้ำมูกไม่มีอะไรแต่ว่าพูดเยอะหน่อยก็ทำให้ ทำให้ไม่เจ็บคอนะขนาดพูดเยอะอย่างเงี้ย นะก็มีของดีไว้กินก็ต้องมันก็ไปตามธรรมชาตินะก็ดีขึ้นเยอะแล้วไอ้เกาะช้างน้ำป่าถล่มเลย น้ำป่าถล่มญาติอยู่ตรงนู้นก็เล่าให้ฟังขอนแก่นเนี่ยอ่วมรอบสองครับ อีสานอุบลราชธานี หลายจังหวัดโคราชที่บ้าน ที่บ้านโคราชทั้งบ้านผมไม่มีปัญหานะฮะไม่มีปัญหาเพราะอยู่สูงเนินมันเลยไปโคราชไปทางไปทางขอนแก่นหลายอำเภอทางนั้นเจอทั้งนั้น เจอทั้งนั้น ฉะนั้น ผมถึงบอกอะอย่างกรุงเทพเนี่ยมันลงช้าเพราะว่าน้ำทะเลมันหนุน ฝนไม่ตกน้ำก็ท่วมทางปากน้ำสมุทรปราการเห็นไหมครับ นะแถวสรรพาวุธถนนสรรพาวุธน้ำมันท่วมขึ้นมาหมดอะ ถ้าฝนไม่ฝนไม่ตกก็ท่วมฮะถ้าน้ำทะเลมันหนุนแล้วยิ่งมันฝนตกน้ำทะเลมันหนุน นะเจ๊งบงเลยนะ ผมถึงบอกว่าถึงเวลาแล้วลองคิดดูสิจะย้ายเมืองหลวงกันไหมเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องย้ายเมืองหลวง นะพรุ่งนี้คุยเรื่องย้ายเมืองหลวง เพื่อให้รัฐบาลนี้ได้ตา สว่างว่ามันถึงเวลาจะย้ายไปไหนอะไรยังไงครับท่านผู้ชม เอาเลี้ยวมาเรื่องเบต้ากลูแคนก็ไม่ต้องคุยกันมากแล้วครับ ขนาด อดีต อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน เขียนหนังสือเล่มนี้ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ เนี่ยชัดเจนไม่ต้องไปอธิบายอะไรดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบไม่ใช่โฆษณาเป็นตำรา เป็นตำราจากการอ้างอิงผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยดุกแคลิฟอร์เนียมหาลัยในออสเตรเลียในฝรั่งเศสในเยอรมัน เขายืนยันชัดเจนไม่มีผลเสียแม้แต่รายงานเดียว เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเอายีสต์ หลายอย่างในเมืองไทยบางที เอายีสต์สาเหล้าสาเบียไปสกัดผมบอกไม่สะอาดญี่ปุ่นเอาอะไรเขาเขาเขา เขาเพาะเลี้ยงไอ้ยีสต์ดำมาที่ตอกเกาะตามข้างขวาคล้ายๆยีสต์ดำมาสกัด ก็ไม่ดีครับ ที่ไม่ดีเพราะผมเคยซื้อมาทดลองกิน ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง นะเขาสกัดให้ได้สารหนึ่งสามหนึ่งหกกลูแคน ไอสารตัวเนี้ย มันเป็นสารช่วยสร้าง ภูมิต้านทานให้ร่างกายโดยธรรมชาติ และในขณะเดียวกันเบต้ากลูแคนเนี่ย มันไปสร้างเซลล์เพชฌฆาต ตามตำราเนี่ยที่ผมบอกให้ฟังสร้างเซลล์เพชฌฆาต ในหน้าที่หกสิบเอ็ดของหนังสือเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก มันบอกอย่างนี้ เซลล์เพชฌฆาตภาษาอังกฤษเขาเรียก Natural Killer Cell สามารถฆ่าเชื้อโรคโดยไม่จำเป็นต้องเคยเห็นมาก่อน และและไม่เฉพาะเจาะจงเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่ง คือทำลายแบบไม่เลือกหน้าถ้าไม่มี ดี เอ็น เอ เหมือนกัน อืมเบต้ากลูแคนถือว่ามันบุกรุกเข้ามา ไวรัสราปรสิตอะไรก็แล้วแต่บุกรุกเข้ามามันเข้าไปทำลายไปฆ่าทิ้งหมดนี่ส่วนดีของมัน เขาถึงเอาไปสู้กับสงครามเชื้อโรคไงโรคแอนแทรกซ์จำได้ไหมอเมริกาซัดกับไอ้ซัดดำอะ และไอ้ซัดดำมันมันมันทำไอ้เชื้อไวรัส ชนิดร้ายแรงใส่ในแป้ง ใส่ซองจดหมายส่งให้คนอเมริกันคนอเมริกันฉีกแป้งไอ้ฉีกฉีกจดหมายมือโดนแป้ง ป่วยครับ ไม่มีอะไรรักษาตายไปเยอะด้วย มหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยต่างๆศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์เขาก็แนะนำไอ้เบต้ากลูแคนชนะครับ แรกๆเนี่ยมันแพงเพราะคนคิดค้นอะไรเนี่ยผมบอกหมอศักดิ์บอกโอ้โหแต่ก่อนเนี่ย เม็ดละ เจ็ดพัน บาทนะสองร้อยฝเหรียญ ผมบอกเฮ้ยของผมหกสิบเม็ดนี่ก็สี่แสนกว่านะ <laughs> ก่อนมันแพงครับเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วเพราะอะไรเทคโนโลยีมันทันสมัยในการผลิตลิขสิทธิ์ไอ้คนคิดค้นมันหมดอายุไปนานแล้ว มันก็เลยทำให้สบายๆครับ นะผมทำธุรกิจตัวนี้มาร่วมสิบปี นะมันก็ขายเรื่อยไป ขายเรื่อยไปแต่ตอนนี้แย่หน่อยเพราะว่าเงินบาท เงินบาทมันหล่นมันไร้ค่า เราต้องใช้เท่าไหร่นะเกือบสามสิบเจ็ดบาทไปซื้อของจากสหรัฐอเมริกา เบต้ากลูแคนชนิดเข้มข้นแต่ก่อนใช้แค่ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบบาท เราต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกและราคาผมยังขายเท่าเดิมยังมีแถมฟรีอีก โปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนี่คือสัจจะของคนที่ทำธุรกิจไม่เอาเปรียบประชาชน กำไรน้อยลงก็หล่นลงมาไม่เป็นไรเลี่ยติดดินนิดๆหน่อยพอ ซื้อข้าวสารกรอกหม้อได้เขาทำครับ ก็ทำ ก็ก็พูดเรียนให้ท่านได้เข้าใจหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะสองหมายเลข สองหมายเลขท่านโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียด หลายท่านอยากคุยกับผมเนี่ยก็ฝากเบอร์ไว้ฝากเบอร์เขาไว้ นะอย่าไปใส่ในคอมเมนต์เพราะว่ามันเป็น public เป็นสาธารณะ นะเข้ามาที่บริษัทครับ นะ นะถ้าจะคุยเรื่องพรรคจะช่วยผมหาสมาชิกจะตั้งสาขาจะอะไร ขอว่า ส่งเบอร์มานะแล้วเดี๋ยวเขาจะมาบอกผมเองว่า อยากคุยกับผมนะผมก็คุยได้หลายรายตอนนี้ก็มี เยอะนะครับที่ที่เข้ามาจะมาร่วมกันกอดคอสร้างรวมใจไทย อ่ะวันนี้คงลาท่านไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากัน ด้วยเรื่องของ เมืองหลวงใหม่ ว่ารัฐบาลนี้เขาคิดไว้แล้วว่าจะเอาที่ไหนอะไรยังไง ผมก็ ไปตามเรื่องนี้มานะไปคุยเรื่องนี้มาว่ามีคนคิดและก็รัฐบาลจ่ายงบประมาณไปส่วนหนึ่งแล้วเมื่อหลายปีก่อน นะวันนี้ลาก่อนครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ